วันนี้เสนอตอน สอดไม้สองท่อนใต้ตะเข็บทาร์ปจะกันน้ำรั่วได้ไหม วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่เป็นวิธีสุดท้ายที่จะกันน้ำรั่ว หมดจากนี้ก็ไม่ทราบว่าจะหาวิธีอะไรอ้อมีแฟนคลับบอกเอาแผ่นไว้บอร์ดรองหลังคาเหมือนกันครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีห้า ห้าสิบสามนาที วันนี้ผมได้ข้อสรุปแล้วครับ ทำไมทับรั่ว แต่เข็บก็ส่วนหนึ่ง เดี๋ยววันนี้จะพาดูจะจะได้ข้อสรุปวันนี้อ๋อเมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็มีฝน ฝนลงบ้างนิดหน่อย ไม่เยอะ แต่ก็พอที่จะพิสูจน์ได้ครับ อันดับแรกดูที่พื้นครับ ถ้ามีน้ำเจิ่งนองก็โอเคละ รั่วซึม มีน้ำจากข้างบนไหลลงมา โอเคดู มันจะมายังไง แล้วก็มาดูหลังคาครับ อันดับต่อมาคือหลังคา จะเห็นที่เป็นโค้งนะครับ ที่เป็นสันน่ะผม ผมเอาไม้สี่ท่อนไปสอดไว้ อันนี้อะไรเนี่ย ยอดไม้มั้ง ต้นชมพู่ มันหล่นมาจากต้นชมพู่นั่นแหละ ขี้นกหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้คือน้ำรอง เมื่อคืนนี่เสาต้นนี้ล้มครับ สมอท่อน มันเลยตอกสมอไปสามตัว ดินมันไม่นั่นเท่าไหร่ ดินมันไม่แน่น ดินเป็นดินทรายใช้สมอสามตัว ก็เห็นโดยรอบแล้วนะครับกับหลังคา เดี๋ยวจะพาไปดูใต้หลังคา ผมเอาไม้ไม้สอดไว้สี่ท่อน ไม้ยาวสองท่อน ไม้สั้นสองท่อน เพราะว่าหาได้เท่านี้ ไม้ยาวเนี่ยผมสอดลงตะเข็บเลยนะครับ ให้ตะเข็บลอยขึ้น ไม่ให้น้ำมันหยด มองออกไหม ผมมีไฟฉายมาด้วย ส่อง มีน้ำเกาะอยู่ข้างนอกนะครับ อันนี้ใต้หลังคา ใต้หลังคามีน้ำเกาะ <laughs> มีน้ำค้างเกาะ อืม มันทำให้เห็นขึ้น มันก็ไม้ สังเกตดูนะครับ ตะเข็บ อันนี้แนวตะเข็บ ดังนั้นน้ำมันจะไม่ขังที่แนวตะเข็บนะครับ ก็ยังมีน้ำน้ำค้างอยู่ ก็มีน้ำอยู่นะครับ มี เกาะอยู่ ด้านใต้หลังคาแห้งอยู่ครับ ไม่มีหยดน้ำเกาะ แต่ผมจะดันให้ดูนะครับ ผมไล่น้ำออกจาก ผ้าใบแล้วครับ ก็หยดครับเพราะมันไม่หยดน้ำเกาะอยู่ มันมีน้ำมันมีหยดน้ำเกาะอยู่ครับมันหยดน้ำค้างนั่นแหละ แต่สังเกตดูนะครับท่าน บริเวณนี้น้ำจะไม่หยดนะครับ บริเวณนี้ไม่เกาะ บริเวณนี้น้ำไม่เกาะนะครับไม่มีไอ้น้ำเกาะ มันลาด แต่บนหลังคานี่เกาะเยอะเลย เราไล่น้ำอีกที นี่คือหลังคา ได้ข้อสรุปหรือยังครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ทำมาก็หลายคลิปละ นะ ถ้า ตรงหลังคารถนะครับ ถ้ามันแอ่น น้ำมา น้ำฝนก็จะท่วม ขัง แล้วก็ หยดน้ำ เมื่อคืนผมออกมาดูนะเอาไฟฉายส่องดูทุ่มหนึ่ง หยดติ้งติ้งติ้งลงมาเลยครับ <laughs> ช่วยไม่ได้ ตะเข็บ วันนี้ตะเข็บไม่ได้ แช่น้ำนะครับ เอาไม้ดันตะเข็บลอยไว้ กินข้าวเช้าเสร็จ สายๆก็ออกมาแวะดูนะครับ ตอนนี้เวลาแปดโมงเช้าห้านาที แดดออกแล้ว มาดูว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็สองโมงเช้านะครับ แดดออกมาแล้ว เวลาแห้งเนี่ย ผ้าทับจะลอยตัวเลยครับ <laughs> มันเบา ก็จะอย่างนี้เลย ตะเข็บเห็นไหมฮะ ตะเข็บนี่ก็จะแยกตัวออกไป ตะเข็บลอยตัวครับน้ำไม่แช่นี่ นี่คือตอนแห้งนะครับเนี่ย ดูข้างบนก็ได้ พอจะเห็นอย่างนี้ ตอนแห้งมันก็จะลอยอย่างนี้แหละครับ แต่อีกตอนฝนตกเนี่ย ลงมาเลย <laughs> ตอนฝนตกน้ำขังครับ ร่วงเลย สังเกตนะครับ ฝั่งนี้ไม่รั่วนะครับไม่รั่วไม่ซึม ไม่ว่าจะเป็นตะเข็บหรือน้ำขัง น้ำขังอ่ะ แต่ถ้าเป็นหลังคาเนี่ยซึมครับเพราะว่าน้ำมันขังเยอะ ตกท้องช้างเลย ทำมาหลายวันแล้ว จะเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย แก้ปัญหาเรื่องน้ำ น้ำรั่วซึมทับเนี่ย ต้องไม่มีท้องช้างครับ น้ำต้องไหลผ่านเลย น้ำไม่ท่วมขังไม่ท่วมไม่ขังไม่ท้องช้าง ท้องแมวก็ด้วย <laughs> ถ้ามีแล้วมันหยดซึมลงมาครับ ตะเข็บ เอาเอาเทปยาตะเข็บแล้วอ่ะ ขอให้มันมีท้องช้างเถอะแล้วก็น้ำท่วมขังเยอะๆหน่อยนะ หยดติ้งติ้งติ้งเลยครับ นะเพราะว่าผมเอาไม้รองไว้แล้ว ก็เลยมองเห็นเมื่อคืนผมเอาไฟฉายมาส่องดูอ่ะ มันก็หยดติ้ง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 หยดลงมาใส่หลังคา หลังคาก็ไหลหยดลงมาถึงพื้นนี่มันเป็นอย่างเงี้ย ฉะนั้นวิธีกางนะครับ กางหน้าจั่ว วิธีกางทับต้องกางจั่วอย่างเดียวเลยครับ เราผมจะหาวิธีกางจั่วนะครับ กางทับให้เป็นจั่ว อ่า ทำอย่างเงี้ยถึงจะได้มันทำก็ไม่ได้ละ กางจั่ว แล้วก็สูงหน่อย เสาเสาต้องสูงด้วย ไม่ให้ผ้ามัน มาท้องช้างกับ หลังคารถ หนึ่งเป็นหน้าจั่วสอง ต้องไม่มีท้องช้างบนหลังคารถ อันนี้แก้ได้ ผมว่านะ